เป็นไงล่ะ ครีมนี้มีสารประหลอดหรือเปล่า แล้วครีมที่ผมจะสาธิตก็คือครีมสีตัวนี้เลย ถ้าเราพบสารอันตรายในครีม ผมเอาเรื่องแน่นอน นี่คือครีมทั่วไปตามท้องตลาดครับ ทดสอบสารประหลอดก่อนนะครับ เขียว ส้ม แดง ดำ ประมาณนี้ เราก็จะตักครีมออกมานะจ๊ะ ครึ่งหนึ่งนะ ต่อไปนะครับ เป็นครีมฝาส้ม ครีมกันแดดของเรา ครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ต่อไปครับ ครีมสิวของเรานะจ๊ะ แล้วก็เป็นครีมฝาดำของเรา night cream สิ่งแรกที่เราต้องทำครับ เรา drop ตัวนี้ครับ สารละลายครับ เวลาซื้อมาเขาจะมีซองให้นี่ครับ ถ้าเรา drop ตัวสารละลายลงไปในเนื้อครีมครับ ถ้าเนื้อครีมไม่เปลี่ยนสีหรือเป็นสีเดิมเนี่ยเนี่ยสีขาวเงี้ยแสดงว่าครีมที่เราใช้อยู่นี้ไม่มีสารประหลอดครับ แต่ถ้าครีมเริ่มเปลี่ยนสีครับ เริ่มมีสีออกสีม่วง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 ประมาณนี้แสดงว่าครีมมีสารประหลอดอันตรายห้ามใช้เด็ดขาดโค้ชจะ drop ตรงนี้นะ ทุกคนเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งนี่ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เห็นสีที่มันเปลี่ยนเนี่ย นี่ผมไม่ได้ใส่สีเลยไหมนะ นี่คือครีมฝาเขียวของลาชูเล่นะครับ นี่ตัวนี้ drop เหมือนกัน นี่ฝาส้ม นี่ฝาแดง แล้วก็นี่ฝาดำ แล้วก็นี่คือครีมท้องตลาด อันนี้เรามาเพื่อพิสูจน์ให้เห็นครับว่าครีมนี้มีสารประหลอดหรือเปล่า นี่คือการทดสอบสารประหลอดในครีม วันนี้เราถึงกล้าพูดครับว่าลาชูเล่ถึงกล้าการันตีว่าใช้ครีมของลาชูเล่ถ้าคุณเป็นฝ้าหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้า สามสิบ วัน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าเราคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ